ศึกลีโวไทยลีกนะครับแข่งขันยังไม่จบแต่ว่าได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะนี่เป็นแชมป์สามปีติดครั้งที่สองครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่แล้วก็นี่เป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่เก้าแล้วด้วยเป็นยุคของบุรีรัมย์แล้วก็หาทีมมาล้มเนี่ยยากซะเหลือเกินครับหลายคนบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยไปเปรียบเทียบกับแมนซิตี้ได้เลยเพราะว่าท่านนำเนี่ยจะนำแบบม้วนเดียวจบนะฮะเกมล่าสุดครับบุรีรัมย์ได้แชมป์โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเกมสุดท้ายเลยฮะเพราะว่าโปลิศเทโรที่ตกชั้นไปแล้วเนี่ยเปิดบ้านชนะทรูแบงคอกได้ สามศูนย์ ครับส่งให้แต้มมันขาดเรียบร้อยบุรีรัมย์ก็ยังไม่ต้องลงสนามก็ได้แชมป์ไทยลีกเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาพูดคุยเรื่องราวกับทีมทีมนี้หน่อยว่าจะมีโอกาสในการผูกขาดการเป็นแชมป์ต่อเนื่องหรือไม่นะครับหลายคนเริ่มคาดการณ์ครับว่ายุคสมัยของบุรีรัมย์เนี่ยมันกำลังจะเริ่มต้นครับก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่การเทคโอเวอร์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมาเป็นบุรีรัมย์ พี อี เอ ก็ดีหรือว่าเปลี่ยนชื่อมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะมีคู่ปรับกันตลอดครับในยุคแรกเนี่ยก็เป็นบุรีรัมย์กับเมืองทองครับที่สลับกันได้แชมป์ขับเคี่ยวกันมาตลอดพอยุคหลังก็เริ่มมีเชียงรายกระโดดขึ้นมาเริ่มมี บี จี กระโดดขึ้นมาครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะเป็นทรูแบงคอกที่ขึ้นมาท้าชิงอำนาจการเป็นเจ้าฟุตบอลไทยครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยบุรีรัมย์ครับก็ยังครองความยิ่งใหญ่แล้วก็ได้แชมป์อย่างต่อเนื่องนะฮะในปีนี้ครับพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนกุนซือถึงสามคนครับช่วงต้นเป็นมาซาฮาดะอิชิอิแล้วก็เป็นอาร์เธอร์ปาปาสก่อนจะมาปิดท้ายด้วยจอร์จินโญ่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนโค้ชแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้ทำให้ทีมเนี่ยเป๋เลยครับมีผลงานที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดครับปีนี้ครับบุรีรัมย์เริ่มต้นอาจจะออกสตาร์ทได้ปกติครับไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนหลายๆปีนะฮะก็จะเกาะกลุ่มอันดับโซนบนครับแต่ไม่เคยขึ้นจ่าฝูงเลยครับจนกระทั่งเกมนัดที่สิบแปดของไทยลีกครับบุรีรัมย์ขึ้นเป็นจ่าฝูงและนั่นคือจ่าฝูงครั้งแรกและก็ม้วนเดียวจบนะฮะต้องบอกว่าเป็นทีมที่รักษามาตรฐานการเล่นได้ดีมากครับบวกกับจังหวะด้วยครับเกมบางเกมบางสัปดาห์เนี่ยบุรีรัมย์อาจจะสะดุดเสมอแต่ว่าทีมที่ตามมาก็สะดุดตามครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยก็พังงาดคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ไปครองนะครับไปดูสถิติในฤดูกาลนี้กันหน่อยครับว่าบุรีรัมย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับปีนี้ครับบุรีรัมย์ลงสนามไปแพ้แค่เกมเดียวนะครับผ่านไปยี่สิบแปดเกมก่อนพวกเขาได้แชมป์เนี่ยชนะไปถึงสิบแปดครับแล้วก็เสมอเก้าแพ้หนึ่งเกมครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆเกือบจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายแล้วแล้วก็การเสริมทัพครับนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยฟอร์มเก่งขึ้นมาอย่างที่บอกครับบุรีรัมย์เริ่มต้นเป็นจ่าฝูงคือนัดที่สิบแปดครับนั่นหมายความว่าเลขสองเริ่มมาประมาณ สองสาม เกมเนี่ยพวกเขาถึงจะขึ้นตำแหน่งจ่าฝูงครับการเสริมทัพถือว่ามีจิ๊กซอว์ตัวสำคัญอย่างกิลเยเม่บิสซอรี่นะครับกองหน้าชาวบราซิลคนนี้ครับลงสนามในเลขสองเนี่ยแต่ยิงไปถึงสิบสามประตูแล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นนิวดิโอโก้ครับเป็นนักเตะที่ดิโอโก้แนะนำมาเป็นเด็กในคาถาของดิโอโก้แล้วก็ ฟอร์มการเล่นสไตล์การเล่นครับมันละม้ายคล้ายคลึงกับดิโอโก้ทำให้เป็นขวัญใจคนใหม่ของบุรีรัมย์แล้วก็เป็นตัวแปรเลยครับที่เข้ามาในเลกสองเนี่ยยิงประตูสำคัญยิงประตูในเกมสำคัญหลายต่อหลายครั้งทำให้บุรีรัมย์ก็รักษาตำแหน่งจ่าฝูงจนกระทั่งได้แชมป์สำเร็จนะครับอีกหนึ่งปัจจัยครับคือการตัดสินใจที่เฉียบขาดของผู้บริหารครับถ้ารู้ว่าฟอร์มเริ่มแกว่งฟอร์มเริ่มไม่ดีเนี่ยเขาเปลี่ยนทันทีครับจากอีชีมาเป็นปาป้าจากปาป้ามาเป็นจอร์จินโญ่แล้วก็ปัจจัยสำคัญคือผู้เล่นครับยุคของบุรีรัมย์เนี่ยไม่เคยเสียดายผู้เล่นนะครับคนไหนที่เซ็นมาแพงค่าจ้างแพงแต่ว่าฟอร์มตกฟอร์มไม่ดีเนี่ยพร้อมเปลี่ยนพร้อมฉีกสัญญาได้ตลอดนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยมีผู้เล่นต่างชาติชั้นยอดมาเล่นกับทีมตลอดนะครับบางปีเนี่ยดีกีดีฟอร์มไม่ดีก็ไม่เสียดายครับยกเลิกสัญญาบางปีมาเซ็นแล้วด้วยยังไม่เริ่มฤดูกาลเนี่ยแต่ฟอร์ม pre-season ไม่ดีก็ยกเลิกเลยนี่คือปัจจัยที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ได้ตัวต่างชาติที่ต้องบอกว่าไม่ใช่เชียงกงมาอย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่านี่เป็นปีที่ยอดเยี่ยมครับแต่อย่างที่บอกครับนี่อาจจะเป็นยุคสมัยแรกที่บุรีรัมย์กำลังจะครองไทยลีกครับเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงแรกมีเมืองทองบุรีรัมย์ขยับมาหน่อยเป็นเชียงรายขึ้นมาบ้างขยับมาเป็น บี จี มาท้าชิงบ้างแล้วก็เป็นทูแบงคอกบ้างแต่ว่าไม่มีทีมไหนเลยครับที่จะเป็นคู่ปรับตลอดกาลเหมือนตอนยุคของเมืองทองครับแต่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเมืองทองกับบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มห่างครับเมืองทองอาจจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณก็ดีหรือว่าการทำทีมที่อาจจะเปลี่ยนนโยบายไปไม่ได้เป็นทีมใหญ่ไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์อีกแล้วครับส่วนทีมใหญ่ทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่มาตรฐานสูงหรือว่าดีพอที่จะเกาะกลุ่มหรือพอจะมาเบียดบุรีรัมย์ได้ครับหลายคนเริ่มมองครับว่าไทยลีกอาจจะเป็นแบบบุนเดสลีก้าหรือเปล่าที่มีบาเยิร์นมิวนิกครองเมืองเป็นแชมป์ติดต่อกันห้าสมัยสิบสมัยบุรีรัมย์อาจจะเป็นแบบบาเยิร์นหรือเปล่าครับในการที่ผูกขาดการเป็นแชมป์ตลอดเพราะว่าเป้าหมายของบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีทางที่จะเบื่อครับอยากได้แชมป์ต่อเนื่องอยากได้แชมป์สามปีติดได้มาแล้วอยากจะได้แชมป์สี่ปีติดห้าปีติดอยากจะได้ไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะได้ทุกแชมป์ซึ่งมันคล้ายๆกับบุนเดสลีก้าที่บาเยิร์นเนี่ยก็เป้าหมายทุกปีคือการเป็นแชมป์ลีกอยู่แล้วแล้วก็นานทีปีหนครับที่บาเยิร์นจะเสียแชมป์ซึ่งหลายคนคาดกันว่านี่คือบุรีรัมย์ครับอาจจะเป็นแชมป์อย่างต่อเนื่องและมีบางปีที่อาจจะมีม้ามืดขึ้นมาอาจจะสะดุดขึ้นมาแล้วไม่ได้แชมป์หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นบุรีรัมย์ที่ผูกขาดหรือเปล่าเพราะว่าณตอนนี้ครับนับนิ้วกันไปเนี่ยนี่จะแทบจะสองมือแล้วครับเพราะตอนนี้ฮะเก้าสมัยของบุรีรัมย์ครับที่ได้แชมป์ไทยลีกแล้วมันจะไม่อยู่ที่เก้าแน่เผลอๆปีหน้าอาจจะเป็นสองมือพอดีเป๊ะสิบสมัยเลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นครับนี่เป็นโจทย์ที่ทีมที่อยากจะทำให้เหมือนบุรีรัมย์เนี่ยต้องทำให้ได้ครับในเรื่องของการทำทีมการเล่นความฟิตมาตรฐานแล้วก็การยืนระยะเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างที่แม้กระทั่งทีมใหญ่อย่าง บี จี ทู แบงคอกการท่าเรือหรือหลายๆทีมที่กำลังพยายามอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครดีเท่าบุรีรัมย์ครับปีนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าทูแบงคอกเนี่ยมีลุ้นแบบลึกๆในรอบหลายปีครับเพราะเขาเกาะกลุ่มกันมาตลอดแต่สุดท้ายครับยืนระยะไม่ได้แล้วก็แพ้ภัยตัวเองทำให้สะดุดแล้วก็โดนบุรีรัมย์แซงครับขณะที่บุรีรัมย์ครับพวกเขา ค่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วพอขึ้นจ่าฝูงครับเขาก็บอกว่าเขาขอขึ้นจ่าฝูงแล้วนำแบบม้วนเดียวจบซึ่งเขาก็ทำได้ฮะนี่เป็นจุดที่มันแตกต่างระหว่างบุรีรัมย์กับทีมอื่นครับเพราะนั้นครับในฐานะแฟนบอลไทยครับก็อยากจะดูไทยลีกแบบสนุกหน่อยอยากจะเห็นการลุ้นแชมป์ที่มันขับเคี่ยวกันแล้วก็อาจจะเห็นแชมป์หน้าใหม่สลับสับเปลี่ยนกันบ้างครับจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากให้บุรีรัมย์ได้แชมป์ผูกขาดขนาดนั้นนะแต่ก็อยากเห็นทีมอื่นเนี่ยยกระดับขึ้นมาครับแล้วก็ต่อกรกับบุรีรัมย์ได้แบบสนุกแบบมีลุ้นแชมป์กันไปจนถึงนัดสุดท้ายบ้างหรืออาจจะมีการแย่งบุรีรัมย์มีการเจอกันแล้วรู้สึกว่ามันดุมันสนุกมันมันมากกว่านี้ฮะก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่อยากเห็นทีมอื่นๆเนี่ยยกระดับขึ้นมาสร้างมาตรฐานให้ใกล้เคียงกับบุรีรัมย์นะครับส่วนบุรีรัมย์ครับก็อยากจะเห็นว่าผลงานยอดเยี่ยมในประเทศไทยแบบนี้แล้วเนี่ยเวทีเอเชียยังเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ต่อไปครับเขาเคยทะลุไปถึงรอบแปดทีมครับแต่ก็ไม่เคยไปไกลกว่านั้นแต่ว่าถ้าใครจำกันได้ครับสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยเคยตั้งเป้าว่าอยากจะเป็น top five เอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ใหญ่ของบุรีรัมย์ครับในเวทีเอเชียคือต้องยกระดับทีมของตัวเองไปสู้กับทีมชั้นนำในเอเชียให้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แอบอยากเห็นบุรีรัมย์ในปีหน้าครับว่าจะพาตัวเองไปไกลในบอลถ้วยเอเชียได้ขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบอลเอเชียอาจจะปันใจเชียร์บุรีรัมย์ครับแต่ถ้าในไทยลีกปีหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงปีหน้าเนี่ยส่วนตัวผมอยากเห็นทีมอื่นที่ขึ้นมาต่อกรแล้วกันฮะไม่ต้องเป็นแชมป์ก็ได้แต่ขอขึ้นมาต่อกรกับบุรีรัมย์แบบสนุกหน่อยนะฮะอย่างปีนี้เนี่ย บี ยู ก็ทำดีมาตลอดแค่ช่วงท้ายมาพลาดไปเยอะนิดเดียวนั่นเองเพราะนั้นปีหน้าครับอยากเห็นการลุ้นแชมป์ไทยลีกที่ไม่ได้มีแค่สองทีมอยากเห็นการขับเคี่ยวแบบมันๆสามทีมสี่ทีมเนี่ยก็น่าสนใจว่าทีมอื่นจะมีโจทย์ที่ต้องเดินตามบุรีรัมย์และอาจจะไล่บุรีรัมย์ได้ดีขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นกันครับส่วนในปีนี้ครับคลิปนี้แสดงความยินดีกับบุรีรัมย์ด้วยแล้วก็นี่เป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็หวังว่าแชมป์ครั้งนี้จะสานต่อความสำเร็จและมันน่าจะเรียกว่าตอบแทนสิ่งที่นักเตะทุ่มเทแฟนบอลทุ่มเทมาตลอดได้กับการได้แชมป์ปีนี้แม้ว่าเป้าหมายของทีมครับอยากจะเป็นสามแชมป์สามปีติดแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สามแชมป์แล้วเพราะว่าตกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าบอลลีกได้แชมป์สมัยที่สามและอาจจะเป็นทีมแรกครับที่ได้แชมป์สี่ปีติดและอย่างที่บอกครับอาจจะเป็นยุคสมัยของบุรีรัมย์ที่อาจจะได้แชมป์ห้าปีหรือบางทีเราอาจจะเห็นแชมป์ไทยลีกติดต่อกันแบบสิบปีเหมือนอย่างที่หลายคนวิเปรียบเทียบว่าบุรีรัมย์กับบาเยิร์นมิวนิกคล้ายๆกันครับก็ต้องรอดูว่าวันนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมาเล่าให้ฟังกันแล้วก็มาแสดงความยินดีกับทีมซ็อกกาบุรีรัมย์หรือว่าปราสาทสายฟ้าแชมป์ปีนี้พวกคุณเก่งมากยอดเยี่ยมมากและหวังว่าปีหน้าถ้วยเอเชียผู้จะไปได้ไกลสร้างบริษัทพาทีมตัวแทนจากไทยไปให้ลึกที่สุดใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับเห็นฟอร์มบุรีรัมย์แล้วมีความเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าบุรีรัมย์มีจุดดีจุดด้อยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับ Facebook YouTube TikTok เรามีเรื่องราวพูดคุยกันทั้งบอลไทยแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงคอนเทนต์อื่นๆมากมายในช่องของเราก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กด้วยนะครับ